เอาละครับเดี๋ยวไปต่อกันที่จังหวัดหนองคายนะครับกกต.จังหวัดของหนองคายนะครับก็มีการจัดนะครับในการที่จะเผยแพร่ความรู้ในการที่ได้มาซึ่งสวครับ กกต.หนองคายนะครับจัดกิจกรรมเผยแพร่ความรู้การดำเนินการให้ได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาภายใต้ความร่วมมือของทุกภาคส่วนเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับกระบวนการและขั้นตอนการเลือกตั้งสวครับ ที่โรงแรมอัศวรรณจังหวัดหนองคายนายสมภพสมิตสิริผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานเปิดกิจกรรมเผยแพร่ความรู้การดำเนินการให้ได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาภายใต้โครงการบูรณาการความร่วมมือของทุกภาคส่วน โดยผู้เข้าร่วมกิจกรรมประกอบด้วยบุคคลที่สนใจจะสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกวุฒิสภาจำนวน100คน
นางมาคาวดี ณ สงขลาผู้อำนวยการสำนักงานกกต.ประจำจังหวัดหนองคายก็ได้กล่าวนะคะว่าเพื่อที่ให้ผู้สนใจจะสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาได้มีความรู้ความเข้าใจและเตรียมการเกี่ยวกับกระบวนการรับสมัครและการเลือกสมาชิกวุฒิสภาทั้ง3ระดับได้อย่างถูกต้องจึงได้จัดกิจกรรมนี้ขึ้นค่ะเพื่อที่จะสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับกระบวนการและขั้นตอนและเพื่อที่ให้บุคคลที่สนใจนะคะสมัครรับเลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาได้เข้าสู่กระบวนการเลือกที่เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมและก็ชอบด้วยกฎหมายค่ะ